ของขวัญวาเลนไทน์ครับ นี่ กล่องใหญ่ไหม
หนักมาก
ก็กล่องใหญ่ อุ้ยกล่องสวยกล่องสวย เข้ากันเลยชอบไหม แกะ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ไม่บอก
อ๋อ
แกะเลยเร็วมันมีสองตัว
โอ้โหตัวใหญ่มากมันนึงนะ
ต้องลุ้นก่อนว่าได้
เอ้า
secret หรือเปล่า
ขยับได้ไหมอ่ะ
เคลียร์กันเคลียร์กัน
นี่หรอ
ไหนโชว์กล่องก่อนโชว์กล่องก่อนเขายังไม่เห็นกล่องเลย น่ารักไปแกะเลย
ให้ผมเหรอ
ให้สิของขวัญของขวัญใช่
ให้จริงเหรอ แพงไหม
ไม่แพง สบายมากไม่บอก
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่บอก เร็วแกะเร็ว
แกยังไงก่อนตอนเนี้ย
นี่ไงไม่มีที่จับด้วย
นี่หรอ
ไม่รู้ว่าแกะไง
มีที่จับด้วยอ่ะ
มีเก๋ไหม
มีกระเป๋า อ๋อนี่ไงมันแกะตรงนี้ อ๋อแป๊บนึงนะ แกะไงอ่ะ
เริ่มเลย
ตั้งนี้ได้ไหม เอาโทรศัพท์ลงก่อน
ขยับน้ำให้
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอย่าดูการ์ดเหรอ
อะไรตกอ่ะ
การ์ดปะ อย่าดู
เอา ไม่เอา
หลับตาก่อนหลับตาเก็บหลับตาเก็บ
เฮ้มันเป็นข้างหลังพอดี
นะโอเค
โอ้ยแต่เหมือนเห็นแล้วเห็นเป็นสีชมพูอะ
อุ้ยแต่ ว่าลุ้นก่อนว่าจะได้ตัว secret ไหม
แล้วมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
มันมีสองตัวไง
อ้าว
เปิดได้ไหม เหมือนเปิดบ้านน้องเลยอ่ะ หนึ่ง โอ้ยอยากเห็นคนเดียวดีพี่ก็อยากเห็น
เห็นละ
พี่อยากเห็นนะขอดูหน่อย
ไม่บอก
เร็วขอดูหน่อยเร็ว เอามาดูหน่อย
มันมีการ
มีการ์ดด้วยเหรอ อุ้ยตัวนี้เหรอ
ไอ้ตัวนี้
อุ้ยน่ารักขอดูหน่อย
อันเนี้ยอันนึงโอ้ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ เก็บก่อน อ่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้
อืม
โห ใหญ่กว่าตัวอีกอะ น้อง
กล่องใหญ่
น่ารัก
ขอบคุณครับ
ชอบไหม
อ๋อ ไอ้จริงปะเนี่ย
ให้จริงตั้งเอาไปตั้งแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาด้วยว่าเอาไปตั้งในห้อง
แพงแพงแน่เลยอ่ะ
ไม่แพง
ใช่ปะ
ไม่แพง ชอบใช่เปล่า พูดก่อนชอบใช่ไหมเอาออกเลยเหรอ
เอ้ยจะเอาออกมาดูไง เอ้ามันต้องแกะอ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยไปแกะ
ก็ไม่ต้องแกะค่อยแกะในห้องก็ได้ดับเปื้อน
เฮ้ย เอาไปนะ
โอเค Happy Valentine นะครับครับ
ครับ
น่ารัก